อย่างที่พี่บอมบอกว่าแต่ถ้าสมมติจะลงทุนผ่าน crowdfunding เนี่ยอย่างในทุเรียนกรอบเองเนี่ยมีถึงขั้นบทวิเคราะห์ และอย่างเงี้ยบทวิเคราะห์ตรงเนี้ยอ้างอิงมาจากอะไรอะคะเวลาที่จะแนะนำนักลงทุน
เราใช้เกณฑ์เหมือนตลาดหลักทรัพย์เลย
ฮะ
แต่เราใช้ KPI 6 ตัวเมื่อกี้ที่เราว่าเรื่อง
ค่ะอืม
due diligence นะครับ
ค่ะ
เรื่อง internal control เรื่อง financial projection
อืม
เรื่องทีม เรื่อง product market fit แล้วก็ marketing and branding
อืม
แต่เราแยกกันอย่างเงี้ย6 มุมหลักๆอะว่ามีอะไรบ้างต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่า
อืม อืม อืม
crowdfunding มันคือ mass
ค่ะ
พอ crowd ว่าฝูงชน
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะในมุมต่างๆเราทำให้คนเข้าใจง่าย
อืม
และการทำ crowdfunding มันต่างกับการคือผมเป็นเหมือนคนส่งไม้ต่ออะผมเหมือนเป็นน้องเล็กส่งไม้ต่อให้พี่ป้อม
อืม ค่ะ อ่า
ผมเป็นน้องเล็ก ส่งไม้ต่อให้พี่มดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไอตัวน้องเล็กเองเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
test ตลาดว่ามันกว้างมากพอหรือเปล่าก่อน
อืม
ไอ้คำว่ากว้างมากพอคืออะไร มันก็ต้องดูว่าไอ้ปัญหา ที่เขามองอ่ะมันใหญ่แล้วมันมีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ใหญ่แล้วมีจริงนะบางปัญหามันมีจริง มันใหญ่มากแต่มันทำเงินไม่ได้
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยก็ไม่นับ
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้นมันจะเป็น donation ไปเลย
ค่ะ
นึกออกไหมแต่ถ้าเป็น equity เนี่ยปัญหาที่สตาร์ทอัพมองเราต้องสกรีนแล้วว่า อันเนี้ยในเมืองไทยอ่ะมันใหญ่เท่านี้
อืม
มันมีปัญหาร่วมกันแล้วเท่าไหร่
ค่ะ
สมมติเป็น100% market อะแล้วเราก็ต้อง derive ต่อ
อืม
derive ต่อว่าไอ้100%มันเท่านี้แล้วคุณเนี่ยตั้งใจจะจับได้
อืม
เท่าไหร่
อืม
ในแต่ละปีแล้วก็ต้องมี
ค่ะ
reason behind ด้วยว่าคุณจะจับได้อะเพราะอะไร
อืม
และไอ้สิ่งที่คุณจะจับอะมันซ้ำกับ competitor ของที่คุณจะจับไหม
ค่ะ
และถ้าคุณจะจับแข่งกับเขาว่าคุณโดดเด่นกว่าเขายังไงมันจะมี
อืม
reason behind อะ derive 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 ลงไปเรื่อยๆ derive แปลว่าคัดกรองลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆสุดท้ายเราจะหาสเกลที่แท้จริง
อืม ค่ะ อืม
ของเขาได้เพราะนั้นเนี่ยพอเราดูอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยในเรื่องของ
อืม
projection หรือการคาดการณ์รายได้ของเขาเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องมีรายได้สูงตั้งแต่
ค่ะ อืม
day one ไม่ใช่เลย
ค่ะ
valuation ของบริษัทสตาร์ทอัพเริ่มต้นมันอาจจะเป็นแบบสมมติผมตีคร่าวๆนะอาจจะ valuation 5 ล้าน
อืม
แต่เรามีความสามารถไหมในการพัฒนาเขาให้แบบ 6 เดือน valuation กลายเป็น 30 ล้าน
อืม
โดยที่มี traction ทั้งเป็น traction ที่เป็น vanity metric ก็คือ traction ที่เป็นตัวเลขพัฒนาต่อยอดอะไรไปไม่ได้
ค่ะ
มากนะ
อืม
เช่นยอดไลค์มีไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ยอดดาวน์โหลดที่ดาวน์โหลดกันไม่ได้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยกับอีกแบบที่
ค่ะ อืมอืม
2 quality metric คือ quality metric คือเป็น
อืม
metric ที่มันมีข้อมูลแล้วอ่ะ มันเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตเช่นเริ่มเป็น
ค่ะ
conversion rate แล้ว
อืม
เช่นแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยMomade ก็เป็นแอป dating หาคู่ เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่พวกเราช่วยกันเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือสมมติมียอดดาวน์โหลด 50,000 ดาวน์โหลด เขาสามารถ conversion จาก 50,000 ดาวน์โหลดเนี่ยได้ 3% นั่นแปลว่าอะไรครับ
ค่ะ
ถ้าเขาสามารถ traction ได้มากขึ้น เขามี 50 ล้านดาวน์โหลด
อืม
ไอ้ 3%ที่เป็น conversion ที่ยอมจ่ายเขาเดือนละ 49 บาทหรือเดือนละ 100 บาทเนี่ย
อืม
มาทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้นยังไง
ค่ะ
เราต้องมองอย่างเงี้ยเป็น
อ่า
พอมองอย่างเงี้ยเป็นเราจะคาดการณ์ valuation ในอนาคตได้
อืม
แล้วเราสามารถมองอันเนี้ยไปได้ถึงขนาดไหน
อืม
เช่นเรามองว่าเฮ้ยไปถึง Series A valuation ข้างหน้าอยู่ที่ประมาณ300 ล้าน
ค่ะ
เราก็จะเห็นการเติบโตแล้ว
อืม
แล้วเราจะ exit ช่วงไหนนั่นคือสิ่งที่สตาร์ทอัพต้องมอง
อืม อืม
หรือว่า investor ต้องมอง แต่ถ้ามองไม่ได้เรามีบทวิเคราะห์ของเราที่เราช่วยมองให้แต่
ค่ะ อ่า
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงโน้ตเหมือนตลาดหลักทรัพย์เป๊ะและ
ค่ะ
disclaimer
อ่า
บทวิเคราะห์คือบทวิเคราะห์อย่าเชื่อทั้งหมด
ค่ะ
แต่นั่นคือสิ่งที่เรา
อืม
provide ให้พื้นฐานสำหรับนักลงทุนของเราครับ
อืม อย่างที่บอกไปเนาะว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ crowdfunding เขาพยายามทำอยู่ก็คือต้องให้ข้อมูลด้วยพยายามแปลงฝันทั้งหมดเนี่ยให้มันกลายมาเป็นตัวเลขที่มันจับต้องได้ประมาณหนึ่ง
ถูกต้องครับ
เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสตัดสินใจในเชิงเปรียบเทียบเพราะว่าอย่างที่พี่มดบอกว่าในมุมมองของนักลงทุนสถาบันมีประสบการณ์มาแล้วไงเปรียบเทียบเทียบเคียงต่างประเทศยังพอเห็นภาพแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนทั่วไปเราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมมากกว่านั้นหน่อยบทวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะทีนี้เราเข้าใจกันแล้วว่าโอเคการลงทุนในสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างมันมีใครเกี่ยวข้องหรือมันมีช่องทางในการลงทุนแบบไหนกันบ้างว่าแต่ลืมถามไปอันนึงแล้วอย่าง crowdfunding เนี่ยมันลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่คะพี่
เอาจริงๆเขาไม่ได้มีขั้นต่ำแต่มีขั้นสูง
ไม่มีขั้นต่ำเอามีขั้นสูง
แต่มีขั้นสูงถ้าตามเกณฑ์เดิมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน
อืม ค่ะ
50,000 บาทต่อโปรเจกต์ปีหนึ่งไม่เกิน
อืม อืม
500,000 บาทต่อคนยกเว้นว่าเราเป็นนักลงทุนที่เป็นอย่างที่ป้อมโพสแล้วคือเป็นนักลงทุนที่ประสบการณ์เป็น VC เป็น
อืมอืม ค่ะ อ่า
CVC เป็น Angel
อ่า
เมืองนอกเขาจะมีคำว่า accredit investor
อืม
แปลว่า investor ที่มัน accredit อ่ะมันโอเคแล้วมันมีประสบการณ์มัน
ค่ะ อ่า
self regulate คือหมายถึงควบคุมตัวเองได้แล้วพวกนี้ก็จะขยาย
ค่ะ อืม
gap
อืม
ให้มันสูงขึ้นกลตทำหน้าที่ที่ดีมากครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นประโยชน์กับทุกคนเขาคือป้องกันความเสี่ยงในเบื้องต้น
อืม
แต่เมื่อเรามีความรู้มากขึ้นเรา educate ตลาดได้มากขึ้นเกณฑ์ตัวนี้มันก็ปรับเปลี่ยนขึ้นได้เช่นกันครับ
ค่ะ อื ม
คือนี้ขออนุญาตเสริมนะฮะ
ได้ค่ะพี่ป้อม
พอเราเห็นในวงการสตาร์ทอัพบูมตอนนี้เราจะเห็นในกลุ่มที่ดีที่พยายามทำธุรกิจจริงๆให้เกิดเนี่ยเยอะแต่ว่าในกลุ่มหนึ่งที่เขาตั้งใจจะฉ้อฉลอันนี้พูดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
มันมีทุกวงการ
อืม
แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพคำว่าสตาร์ทอัพคำว่า Angel Investor คำว่า
ค่ะ อืม
Crowdfunding เขาเอาไปใช้แบบ เป็นลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่ง มันก็เป็นโอกาสในการที่จะทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้คำอย่างเนี้ย
ค่ะมาหากิน
ไปหลอกเงินคนนะฮะงั้นกลต.ก็เลยต้อง
อืม
limit ตัวไม่เกินเอาไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
นะ
maximum
maximum ซึ่งในฝั่งการป้องกันก็ดีแต่ในฝั่งของการระดมเงินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ investor ที่เขาต้องการจะลงเงินเยอะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าในมุมของสตาร์ทอัพที่ อยากจะได้เงินมากหน่อยจากคนที่น้อยหน่อยเพื่อไม่ให้มันมีเสียงแตกหรืออะไรนะ
อืม อืม อืมอืมอื
ก็ยังอยู่ระหว่างที่ต้องคุยกันใช่ไหม
จริงๆมันทำได้ เพราะว่า crowdfunding เนี่ยตัว
ค่ะ
crowdfunding ที่ under กลตคือมันทำออนไลน์
ค่ะ
นึกออกไหมครับ มันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เลยซึ่งอันนั้นเนี่ยเขามีเกมที่ต้อง
อืม
cap ไว้อยู่แล้ว เพราะมัน mass
อืม อืม
สู่ผู้คน
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อนุญาตไว้ระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ ถ้าทำเป็น closed pitching ในขนาดไม่เกิน 50 คนขนาดไม่เกิน
อืม
50 คนเนี่ยมันมีโอกาสในการที่เขาลงทุนได้ก็เหมือนเราติดต่อกันนะครับ ผมเห็นบริษัทพี่ป้อม
ค่ะ
ผมมีบริษัทไปเสนอพี่ป้อมพี่ป้อมลงทุนมากกว่านั้น
อืม
อยากจะลงทุน2ล้าน5ล้านอะไร
อ่า ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะมันคือการคุยกันแต่มันไม่ใช่
อืม อ่า
mass มันไม่ได้ impact กับคนจำนวนมาก แต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำอะไรที่มัน
อ่า
impact หรือสร้างผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบกับคนจำนวนมาก มันแน่นอนอยู่แล้วครับที่ต้องมี
ค่ะ
regulator ที่ดีมาคอยทำหน้าที่ในการควบคุมไว้
อ่า
ซึ่งตัว Durian Corp เนี่ยเราทำทั้ง mass เลย
ค่ะ
แล้วเราทำทั้ง close group เพราะฉะนั้นจำนวนเงินไม่ใช่ประเด็นของเรา
อืม อืม
อยากได้เงินมากเราก็ scale up แล้วเรามีวิธีการทำให้ได้แต่อยากทำ
อ่า
mass ทำ branding กับ marketing เราก็มีวิธีการที่ทำให้เช่นกัน
นั่นหมายความว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันลงทุนได้เท่าไหร่ก็ลงทุนได้
ครับ
แต่ยัง cap อยู่ที่ 50,000 บาท ถ้าในกรณีลงทุนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเหล่านี้นะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าการลงทุนในสตาร์ทอัพที่เราคุยกันมาเราต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นการลงทุนที่ต้องใช้ความรู้ต้องใช้ข้อมูลที่มันสเกลขึ้นมามากกว่าการลงทุนในหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ประเภทอื่นๆอีกเยอะเพราะฉะนั้นแล้วการทำความเข้าใจเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ
ออนไลน์